มีหลายอย่างในชีวิตที่คนเราอยากทำก่อนตาย และในคืนนี้ฉันกำลังจะทำสิ่งนั้น นั่นก็คือการดำน้ำตอนกลางคืน เริ่มแรกเราจะนั่งเรือออกไปช่วงเย็นนะคะ เพื่อรอฟ้ามืดแล้วถึงจะค่อยดำน้ำ ระหว่างรอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ leader ของเราก็จะขึ้นมาอธิบายเกี่ยวกับการดำน้ำใน dive นี้นะคะ เพราะว่าพอดำลงไปแล้วเนี่ยน้ำจะมืดมากนะคะ เลยต้องสื่อสารกันและวางแผนกันอย่างถี่ถ้วนค่ะ พอได้เวลาเราก็จะลงไปดำน้ำกันนะคะ ตอนแรกคือลงไปคือกลัวมาก เพราะว่าในน้ำมืดมาก เอาดีๆ คือเกือบจำ buddy ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าในน้ำมืดมาก เห็นแต่แสงไฟฉายอย่างเดียว เล่นกับใจสุดๆค่ะ ดูสิคะมองขึ้นไปมืดมาก แต่พอดำๆไปนะคะ พอปรับสายตาได้ตั้งตัวได้นะคะ ก็ว่ายต่อไปค่ะชิลมาก ระหว่างที่ดำไปนะคะ ก็เจอปลาเล็กปลาใหญ่ปลาหลับปลาตื่น และที่สำคัญนะคะ เจอพวกปะการังเรืองแสงสวยเหมือนดาวบนท้องฟ้าเลยค่ะ แถมน้องปลายังออกมาว่ายทักทายกันอย่างเป็นมิตรนะคะ จากที่ตอนแรกกลัวมากตอนนี้กลายเป็นชิลมากเพราะว่าสวยมากค่ะสำหรับใครที่ชอบความท้าทายและอยากหนีความวุ่นวาย แนะนำให้ลองมาดำน้ำตอนกลางคืนดูนะคะ เพราะในความมืดมิดและความเงียบนี้มันกลับทำให้เราได้ยินแค่เสียงลมหายใจของตัวเอง ถือว่าเป็นความเงียบที่สวยงามที่สุดในชีวิตอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าอยากดูแบบละเอียดกว่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์กันนะคะ เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกค่ะ